สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะของเป็ดน้ำแอนปลาวานโอ้โห สีเข้ากับคริสต์มาสเลยเนาะสีของข้าวนะ วันนี้แม่หมวยจะพาไปที่วัดอะไรคะ
วัดพระบาทน้ำพุค่ะเอาข้าวสารไปบริจาคผู้ป่วยนะคะ
ค่ะ
ที่วัดนะคะมีผู้ป่วยเยอะนะคะ
อ่า
ถ้าใครจะบริจาคเป็นเงินก็บริจาคได้ตามมูลนิธินะคะของวัดหรืออยากจะไป
อ่า
ให้ที่วัดโดยตรงก็เอาข้าวสารไปก็แล้วแต่ชอบ
เขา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 อยากได้ข้าวสารใช่ไหม
อ่าอยากได้ข้าวสารอาหารแห้งก็แล้วแต่ก็เอาไป
อ๋อจะได้ไปปรุงเอง
พัก อ่ามูลนิธิใช่ไหมคะอ่ามันจะมีนะคะ
<laughs> ต้องพูดว่าอะไรนะลูก
อ่า
เออเขินเขินเด็กเขินกล้อง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปวัดพระบาทน้ำพุกัน สวัสดีค่ะนะคะ หลังจากที่เราขับรถมาประมาณสองชั่วโมงนะคะ เราก็ ถึงที่ไหนนะคะ เด็กๆ
ถึงที่ไหนคะ วัด
<laughs> วัดพระบาทอะไรนะ
วัดอะไร วัดอะไรท่องมาไหม
วัดอะไรนะ
วัดพระบาทน้ำพุครับบอกสิ
วัดพระบาทน้ำพุนะคะ แม่หมวยชวนเรามาทำบุญนะคะ เราก็เอาข้าวมา บริจาคให้พี่ๆนะคะ แต่ว่าเนื่องจากปิดแล้ว ปิดรับบริจาคกี่โมงคะที่ออฟฟิศ
อ๋อเดี๋ยวพี่เขายกให้ทุกคนหลบ
อ๋อ
ทุกคน
ประมาณสี่โมงนะคะ แต่เรามาถึงห้าโมงกว่าแล้ว ก็เลยเดี๋ยวฝากเอาไว้นะคะ
เดี๋ยวพี่เขายกให้หลบ
นี่ ประวันหลบลูก แม่บอกแล้วไงว่าอย่าใส่รองเท้าขวางคนอื่น
เออประวันอยากหล่อ
นะคะ สาธุและอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ พี่ตีหลบนิดนึงแล้ว อ่ะน้องวานลงมา อ่ะประคอง เอาหลังลงนั่นแหละ อ่านะคะ ขอขอบคุณป้าหมวยลุงเอนะคะ เป็ดน้ำประวานเนาะ แล้วก็พี่ตี แล้วก็ใครคะ คุณป้าเจมส์แล้วก็ป้าตี้นะคะ ที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้ด้วยนะจ๊ะ เอาส่งมาให้เรียบร้อยแล้วทุกคน อือหือ นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นวัดพระบาทน้ำพุอ๋อเขามีภูเขาด้วยนะ อ่า อ่าไม่เป็นไรค่ะ ถ้าใครอยากเอาใบอนุโมทนาเขาก็จะเขียนให้ด้วยนะคะ อือหือ อืมสำเร็จแล้วนะคะ เราก็ เอาลงเรียบร้อยอ่าสาธุยังลูก
โอเคประวันถ่ายรูปกับกองนี้ก่อนสาธุ
สาธุ อ่าประวันสาธุ นี่นะคะในที่สุดนะคะ หลังจากเรา นั่งรถจากวัดพระบาทน้ำพุนะคะ มาที่ อยุธยานะคะหลังขับมาห่างกันประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เราก็มาทานอาหาร เย็นกันนะคะ ตามรอยอเจ้านะคะ ชื่อร้านว่าอยุธยาลมนะคะ ร้านอาหารชื่อว่าลมอารมณ์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูป้ายเนาะ ว่าจะเป็นยังไงเรามาประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ เพราะว่าดึกไปนิดนึงนะคะ แต่ก็ เดี๋ยวลองดูค่ะ มาตามรอยอเจ้านะคะ มันมีเมนูพวกอเจ้าทั้งหลายด้วยนะคะ เชิญค่ะ อ่าดูดูเมนูแนะนำเขานะคะ ดู โอ้โอ นี่มันเมนูอเจ้าชัดๆเลยนะนี่อเจ้าทั้งหลาย กุ้งแม่น้ำเผาสะเดาน้ำปลาหวาน กุ้งแช่บ๊วยผักสะตอ แกงรันจวนหมู อู้เป็นแกงโบราณเนาะ และอื่นๆอีกมากมายนะจ๊ะ แวบเข้าห้องน้ำกันก่อนนะคะ ก็เออห้องน้ำสะอาดนะ แต่ว่าหน้าห้องน้ำนี่งงว่า เอ๊ะนี่คืออะไร อ้อมาดูใกล้ๆนะคะ ก็คือที่ขูดมะพร้าวเนาะมีเป็นรูปต่างๆนะคะ โห นี่รูปอะไรอ่ะ โอ้โห ที่ขูดมะพร้าวนะคะ ชาวต่างชาติก็จะ ชอบแน่เลย เยอะนิดนึงนะคะ นี่ชามเบญจรงค์นะคะ เดี๋ยวเราไปที่โต๊ะอาหารกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าจะ สั่งอะไรกินกันดีบ้าง โอ้โห เดินเข้ามาข้างในนะคะ มีทั้งห้องแอร์ใหญ่ๆนะเนี่ย จัดเลี้ยงก็ได้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นห้องแบบ โอ้โห อ๋อเจ้าจ๋านะคะ เชิญนั่งแต่แม่ไม่ค่อยสะดวกนะคะ <laughs> นั่งถอดกับพื้นอย่างนี้นะคะ โอ้ ดูตรงข้ามวัดอะไรเอ่ย สวยมากถ้ามาตอนเย็นน่าจะ work นะคะ เราก็นั่งริมน้ำไปก่อนเนาะ โอ้โห เด็กแก๊งยกมือฮัลโหลหน่อย เอออ่ะสั่งเลยค่ะ สั่งเลยเดี๋ยวอาหารมา มาแล้วเดี๋ยวแม่จะอธิบายอีกทีหนึ่งนะ ดู โอ้สวยนี่ริมน้ำเนาะแต่มาดึกไปนิดนึงทุ่มหนึ่งมืดหมดแล้ว นี่นะคะ
กินข้าวบนนี้ดีกว่าปะ
เรามา ถึงแล้วนะคะ ที่โต๊ะเนาะนี่เมนูข้าวบ้านอยุธยารมณ์ นะฮะอารมณ์นะคะไม่ใช่ใส่ลม
เนี่ย ล่องเรือไปเรื่อยเนี่ย
บ้านอยุธยารมณ์นี่ดูเขาจัดจานสวยด้วยนะเนี่ยดู
ล่องเรือไปเรื่อย กินข้าวไปด้วยมันก็
โอ้โห
ไม่เอาเหรอ ก็ว่ายน้ำเป็นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวรออาหารนะคะ สั่งไปละ หิว กับข้าวมาแล้วนะคะ อาจจะมืดไปนิดนึงเนาะใครมีไฟช่วยส่องได้ไหม
แฟลต
<laughs> อันนี้ปลาสลิดยำปลาไม่ใช่สิ
ข้าวผัด
ข้าวผัดปลาสลิดนะคะนี่ดูเขาดูเขานะคะอ่ะไฟส่องค่ะไหนด้วยอ่ะอ่ะมาแหนกกล้องโอเค อ่ายำอันนี้ไม่ใช่ โอ้ยข้าวผัด
ข้าวผัดปลาสลิด
ปลาสลิดดูข้าวเขาใส่ผ้าอบมานะคะ อ่ะกินได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นอะไรนะคะนี่ข้าวน่ารักเชียร์
อันนี้ชูชีปลาเนื้ออ่อน
เอ่อ ชูชีปลาเนื้ออ่อนนะคะ เมื่อกี้เขาบอกเอาไปทอดก่อนแล้วค่อยเอามาชูชีนะคะ อ่าต่อไปยำส้มโอปลาสลิด เอ๊ะทำไมที่นี่มีเมนูปลาสลิดเยอะเนาะอาจจะติดติดน้ำอะไรอย่างนี้ นะคะ ต่อไป หลนเต้าเจี้ยวนะคะอ่า หลนเต้าเจี้ยววางต่อไปเลยจ้า หลนเต้าเจี้ยวก็คือจะเป็นเอ่อหลนเหมือนกันนะคะแต่ว่าเขาใส่แค่ หมูสับแต่ถ้าเป็นหลนปูก็จะใส่ปูเพิ่มนะคะโหนี่กับแก้มนิดนึงเนาะโอเค ทานได้ปิดกล้องก่อนนะคะทุกคน อันนี้นะคะเป็นทอดมันกุ้งนะคะเมนูเด็กๆนะคะโอ้โหเด็กๆชอบไหมลูก เฮ้ยจริงเหรอ
อันนั้นก็เป็นการแต่มันต้องดูอัน
อ่าโอเค ต่อไปเป็นเมนู
หมูสโรง
อเจ้านะคะอันนี้หมูสโลงจ้าหมูสโลง อันนี้เด็ดสุดแห่งอยุธยานะคะ
สุดท้าย
กุ้งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะตัวเท่าไหร่เนี่ยอ่าฝ่ามือหนึ่งนะคะอือหือ กินกำลังดีนะจ้ากับน้ำจิ้ม ซีฟู้ดรสเด็ดนะคะอืม
แล้วเราสั่งสะเดา
ต่อไปเดี๋ยวไปดูสะเดาน้ำปลาหวานนะคะกำลังมานะครับ ครับสะเดาน้ำปลาหวานนะคะทานคู่กับกุ้งย่างอยุธยานะคะมาแล้วนะจ๊ะ คือ จะบอกว่าเรามาตามรอยอเจ้านะนี่ก็คือเป็นเมนูในเรื่อง พรหมลิขิตเนาะป้าหมวยหาร้านนี้มานะจ๊ะ
กะโหลก
จะบอกว่ามีหมูสโลงนะ แล้วก็น้ำพริกเนาะเอออาหารอร่อยแทบทุกทุกอย่างเลยนะคะ เป็นร้านที่เด็กๆเด็กๆชอบนะเขามีสเปซให้เด็กๆเล่นแล้วก็ถ้าริมน้ำก็จะมีเรือ เรือเอ่อเรือโยงเรือลากนะคะขอทานข้าวก่อนนะเป็นอีกหนึ่งร้านนะที่แม่แนะนำนะว่าอาหารอร่อยนะคะ ลองมาชิมกันได้นะคะที่บ้าน อยุธยารมณ์นะจ๊ะรมอารมณ์นะจ๊ะ
แม่ข้าวธรรมดาครับ
แม่แม่ หันหน้าโลโก้ออกมา
กินข้าวแล้วกินข้าวแล้วก็ต้องกินอะไรครับ
หน้าลง
ข้าวครับ
เอากินข้าว
นี่คือข้าวครับ
กิน
คือข้าว แต่เขาใส่นี้มาเพิ่ม
หรอ โอเค
แต่นี่ไม่ใช่ข้าวธรรมดา
มันคืออะไรครับโอ้โหขน
ข้าวคู
ม เรียกว่าขนมโคนะคะเป็นอารมณ์เหมือนขนมใส่ไส้เนาะแล้วมาอยู่ในน้ำกะทิ เดี๋ยวให้พี่เป็ดลองชิมดูว่าเป็นยังไงนะคะ
พี่มาแล้วก็บอกว่าเอาน้ำใหม่ให้ด้วย
อืม โอ้พออยู่ลูกไม่เป็นไรยังมีอยู่ครึ่งขวด
ก่อนเลย
อ่ะพี่เป็ดชวนชิมครับ ร้อนไหมหมวย
อุ่นๆค่ะ
อ่นๆ
พีุ่เป็ดเป่าก่อนนะ
กินยั้งๆหน่อยนะลูกเพราะมันเพิ่งมาเสิร์ฟน่าจะอุ่นหน่อย
เผื่อข้างในไส้ข้างในจะร้อน
ไหนลองชิมน้ำกะทิเปล่าๆก่อนรสชาติเป็นไงอธิบายให้แม่ฟังหน่อยค่ะ
ประวานของประวานอยู่นี่
อืม
เออเรียบร้อยค่ะ
เป็นไงลูก
ก็เป็นกะทิ
เป็นกะทิโถลูกเป็นนักชวนชิมไม่ได้เลยอ่ะ รสชาติเป็นยังไงอธิบาย in detail นิดนึง
หวาน
หวานกลมกล่อมแม้หวานน้อยหวานมากหรือว่า
ปานกลางๆ
อ๋อหวานหวานกลางๆนะคะไม่ได้หวานมาก อือหืออ่ะกำลังตัดหั่น
แม่แม่แม่มวยมวย
อืม ตัดทานนะดูข้างในแม่ขอดูหน่อยอ๋อมันเป็นข้างในมันเป็นเหมือนขนมใส่ไส้
แม่ ไหน
อ่าแล้วก็กินเอาน้ำน้ำกะทิราดนะคะ
คืออะไรอ่ะ
อ่าให้พี่เป็ดชิมสิ อืม
ขนมโค
เป็ดแบ่งน้องสักคำได้ไหมลูก
มาลองชิมนะ
ตัดให้ขาดก่อนค่ะแล้วคนละครึ่ง <laughs> อืม
โอโอ
อืม
ที่ไม่หมอยสั่งแต่มีแบบสองอันเหรอ
อืม
ใช่
ใช่แต่พี่เขาบอกมีเยอะอยู่แต่บางวันก็ หมดก็มีเนาะต้องจองก่อนนะจ๊ะ
เอาวันนี้
อ่า เดี๋ยวให้พี่เป็ดพูดก่อนว่าเป็นยังไง
หวานหวาน
หวานหวานชอบไหมคะ อืมชอบ
เออ แป๊บนึง
อาตาประวานมั่ง <laughs> ประวานดูสายตาของประวานอืม
อืม มันแบบ
อืม
อืม
อ่ะ
โอ้
อ่ะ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  มันเคี้ยวก่อนหันหน้ามาหาแม่ โอ้โหดูดูตี อร่อยไหมป้า
อร่อย
อะไรนะ อร่อยนะคะขนมโค ล้างปากกันก่อน
อ่ะมีอีกสามลูก
อร่อยจนเมาเลยเหรอ
มือสามลูก
เขาไม่เขาให้สี่ลูก
เอามีสี่ลูกใช่ไหมคะโอเคค่ะเชิญกินตามสบายนะจ๊ะ ต่อไปนะคะเป็นขนมนางลอยนะคะโอ้โหเดี๋ยวต้องไปหาความหมายคืออะไร
มาเดี๋ยวไปจะชิมให้ดู
แต่ว่าอันนี้ก็มีข้าวตอกนะในส่วนประกอบของพี่โป๊ปที่ ที่ทำขนมจีบแม่พุตานอยู่นะคะ
อ่า
อ่ะชิมค่ะลูกชิมค่ะ
คือ
กรอบ
รบกวนเร่งนิดนึงนะคะ
ต้องคน
ตากล้องอยากกินค่ะลูกเร็วต้องคนก่อนนะคะลูก
ต้องคนก่อนลูก
ต้องคนอย่างนี้เหรอ
อ่าค่อยๆค่อยๆจ๊อกมันระวังหล่นหกหมดอ่าให้ให้มันผสมกันลูก
อือหือ
ไม่เอามือดิลูก ใช้มือทำไมล่ะ
อืมวันเมื่อกี้ขนมหวานกับพี่เป็ดก่อนลูก
นั่นแหละเหมือนน้ำแข็งใสอ่ะ เหมือนหนูกินน้ำแข็งใสอ่ะอ่าคล้ายกัน
ไม่ได้พี่บอกไม่ให้ออกนะจนกว่าจะกินข้าวเสร็จ
มา
ก็อ่ะกินกิน
โอเคพอแล้วพอแล้ว อือหือ
เป็นไง
อืมเป็นไงสดชื่นไหมคะ
น้ำมะเหมือนแบบ
ว่าไง
อืม
<laughs>
น้ำมันเหมือนขนมอะไรสักอย่างหนึ่งอะมัน
เอาน้ำกะทิแล้วช่องอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหม
เออ
อ่ามันเป็นขนมโบราณลูก เป็ดก็ไม่เคยกินเคยกินแต่ลอดช่องวัดเจดเหรอลูก <laughs> อืมอันนี้อาจจะชอบน้อยกว่า
เยอะกว่า
ขนมโค
อ๋อเยอะกว่า
อ๋อชอบเยอะกว่า เพราะมันหวานเหมือนลอดช่องโอเค ขนม
เดี๋ยวความจริงเดอะ the best คือรส
นางลอย
the best คือรสช่อง
เอาลอดช่องโอเคครับ
อื ม